สวัสดีครับในคลิปนี้จะมาพูดถึงวิธีการใช้งาน Google Meet นะครับ ด้วยโทรศัพท์มือถือ ในคลิปที่แล้วนะครับเป็นการประชุมใหม่โดยที่เป็นการสร้างการประชุมใหม่นะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาดูในเมนูของการสร้างการประชุมใหม่นะครับด้วย การรับลิงก์การประชุมเพื่อแชร์นะครับ วิธีการนะครับให้เรากดไปที่ การประชุมใหม่ นะครับแล้วก็กดรับลิงก์ การประชุมเพื่อแชร์นะครับคลิก แล้วเราก็คลิกลิงก์คำเชิญนี้นะครับ ตัว VTINEBH นะครับ HFP นะครับกด Copy ไว้ ดังนั้นการประชุมยังไม่เริ่มขึ้นนะครับมันจะแตกต่างกับวิธีก่อนหน้านี้นะครับวิธีก่อนหน้านี้เราเป็นคนเริ่มการประชุมแล้วค่อยเอาลิงก์การประชุมไปส่ง แต่ในกรณีนี้นะครับจะเหมือนจะเป็นการกำหนดไว้เลยว่าเดี๋ยวจะมีการประชุมนะเป็นการตั้งห้องการประชุมล่วงหน้าไว้โดยที่ยังไม่เริ่มการประชุมนะครับเราก็เอาลิงก์ของตัวห้องประชุมเนี่ยนะครับไปใส่ไว้ในไลน์กลุ่มห้องเรียนหรือว่าเอาไปให้นักเรียนที่เป็นหัวหน้าห้องก็ได้นะครับสมมติว่าเอาไปให้นักเรียนที่เป็นหัวหน้าห้อง แต่ยังไม่ได้สอนนะครับยังไม่ได้สอนยังไม่ได้เริ่มการประชุมนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเริ่มการประชุมเมื่อไหร่ก็ให้เรากดแตะเข้าไปที่การประชุมนั้น นะครับแล้วก็ทำการเปิดกล้องเปิดไมค์นะครับเพื่อเตรียมเริ่มการประชุมได้นะครับ ถ้ามีผู้เข้าร่วมการประชุมเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีหน้าจอนี้เด้งขึ้นมาแล้วก็กดยอมรับ ครับ ก็จะสามารถใช้งานได้เลยนะครับในคลิปต่อไปนะครับก็จะเป็นวิธีการเข้าร่วมการประชุมด้วยรหัสผ่าน ในกรณีที่ เรา ได้รับการเชิญนะครับหรือว่า ได้รับการนัดหมายนัดแนะให้เราเข้าร่วมประชุม ด้วยแอปพลิเคชัน Google Meet นะครับ เขาก็จะให้รหัสมา หรืออาจจะให้ลิงก์มาก็ได้นะครับถ้าให้ลิงก์มาก็จะง่ายนิดหนึ่งนะครับถ้าให้ลิงก์มาจะเป็นลักษณะนี้นะครับเราก็กดแตะที่ลิงก์ มันก็จะเปิดแอปพลิเคชัน Google Meet นะครับ ขึ้นมาให้เราใช้งาน เราก็เลือก Account นะครับว่าเราจะใช้ Account ไหน นี่คือวิธีการเข้าร่วมประชุมนะครับ แบบการกดแตะลิงก์ซึ่งมันไม่ยากใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เป็นลิงก์มาบางทีเขาจะส่งเป็นรหัสการประชุมมาให้นะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ เราจะมาดูว่าวิธีการเข้าร่วมด้วยรหัสทำอย่างไรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ